ยับสองมา สองแล้ว ดีสองแล้วดิ ดีสองแล้วฮุก
ตอนนี้ซ้อมจนลืมวันลืมคืนไปแล้ว แล้วก็นั่งภาวนาทุกวันว่าอย่าถอนนะอย่าเอาผมออกนะ ขอให้ได้ชกนะ โยธินเอฟเอกรุ๊ปสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> หลังจากหายไปปีหนึ่งกลับมาชนะนาวาเอกไว้แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นรายการต่อเนื่อง สรุปว่าเจอกับ
ชายล่าครับ
ไหนทวนวันที่หน่อย
วันที่20ครับ
แสดงว่าจำแม่น <laughs> แต่ว่าบอกว่าจำไม่ได้ พี่บอลเอฟเอกรุ๊ปบอกว่า
ไม่มา ลืมวันแล้วว่าซ้อมเลยกี่วันยังไม่รู้นะ
อ๋อเหรอ
ซ้อมอย่าง
พี่บอลเอฟเอกรุ๊ปบอกว่าซ้อมหนักมากไฟต์นี้เมื่อกี้แกเห็นตอนซ้อมหนักไหม
หนักครับหนัก
ก็ปกติก็เป็นคนซ้อมแบบอย่างนี้อยู่แล้วป่ะ
ใช่แล้วทีนี้มันมาปรับแผนซ้อมนิดนึงก็เวลาเตะเป้าเขาจะคุมแบบคุมให้เราเร่ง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 อยู่ตลอดนะ
โอ้เร่งกว่าเดิมอีกเหรอ
เร่งเลย
โอ้ขณะที่ไฟต์ล่าสุดที่ขนาดหายไปปีนึงก็ว่าแข็งแล้วนะ
ไฟต์ที่แล้วว่าเร่งก็ยังไม่เท่าไฟต์นี้ไฟต์นี้เร่งกว่าที่ไฟต์ที่แล้วอีก ใช่
เหลืออีก11วันถึงวันชกนะครับก็ค่อนข้างจะหลายวันเราสัมภาษณ์กันไปแล้วก่อนหน้านี้แต่เที่ยวนี้ดูร่างกายอะไรดีขึ้น
ครับ
ดูการฟิตซ้อมเข้มข้นขึ้นเร่งขึ้นอย่างที่ว่าเพราะว่ามีการปรับแผนการชกกับปรับแผนการซ้อมใครเป็นคนปรับ
ใช่ครับ เป็นอาจารย์สายลุงครับแก มาจะไปต่างประเทศแกก็เลยมาซ้อม train ให้นิดนึง ใช่ครับก็มาดูแลช่วยผมช่วงหมูต่อยช่วงซ้อมหกโค้งต่อยมาดูแลช่วยผมอ่ะก็
อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์สายลุงครับแต่ว่าชื่อนักมวยไม่แน่ใจไม่ได้ถามชื่อ
ตอนนี้แกอยู่ไหม
แกไปต่างประเทศแล้วครับ
อ๋อมาช่วยอยู่ช่วงนึงแล้วก็ปรับแผนการซ้อมไป
ใช่
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ124 126
ครับ 124 126ใช่ครับ
เรา 124ทำกี่โลแล้วนะ120
ก็ตอนนี้น้ำหนักก็ลดลงมาก็น่าจะเหลือประมาณ3 โลครึ่ง
อ๋อพอเร่งหนักเกินก็น้ำหนักก็จะลดมาเรื่อยลดมาเรื่อยลดมาเรื่อย
เพราะว่าตัวเนื้อตัวมันลีนลงอ่ะมัน กล้ามเนื้อเรามันรัดขึ้นเยอะ
อย่างที่ว่าก็จะลินได้ถึง122เลย
ครับไฟนี้ผ่านไฟนี้ผมต่อย122ได้แน่นอนใช่ครับ
ได้ไหม เสาเอกได้พระจันทร์ฉายได้
ได้หมด ได้หมดครับ
คมเพชรก็เคยมีคนโยงให้ก็ได้หมด
<laughs> ได้หมดครับถ้าผ่านไฟนี้ไป122ต่อยได้แน่นอน
โยธิน ก็เราเบอร์ต้นๆก็คนก็จองกฐินเยอะหน่อย <laughs> ชอบไปโยงกันเยอะ เป็นไงบ้างดูชายล่าช่วงหลังเข้าไปซ้อมสากลสมัครเล่นด้วย
เขาเป็นมวยที่อาวุธหนักถ้าเสริมสากลมานี่น่ากลัวไม่ใช่งานง่ายนะครับผมบอกหลายๆคนบอกว่ากินโบอย่างเงี้ยผมบอกว่าไม่ง่ายนะครับไทล่าเป็นมวยที่อาวุธหนักนะครับมีอาวุธนับน็อกได้ทุกลูกเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ อย่างน้อยเตะให้เราเนี่ยเรี่ยวแรงหายไปได้
ใช่ครับเตะผมเลี่ยงได้นะครับผมไม่ได้มองว่าชายล่าเป็นมวยหมูนะครับไม่หมูนะครับ
เมื่อกี้เห็นเสริมหมัดไปด้วยหรือว่า train อย่างนี้อยู่แล้วทุกไฟต์อยู่แล้ว
ก็ ไม่ ก็ train อยู่เรื่อยๆครับ train ออกเอากล้ามเลยเอากล้ามเอาแรงเฉยๆครับไม่ได้ train ไว้ต่อยเผื่อยก5เผื่อมันได้จำเป็นต้องได้ต่อยมันก็ต้องได้เดินต่อย แต่ผมก็ต้อง train ไว้เฉย
โยธินนี่ไม่ค่อยได้ชิงแชมป์ป่ะ
นี่แหละครับ ของเวทีมาตรฐานก็นี่แหละครับครั้งแรกเลย
ฮะ ที่เป็นราชดำเนินลุมพินีประเทศไทย
ถ้าเป็นแชมป์อื่นก็ถ้าเป็นลุมพินีก็เป็นมวยรอบไทยประกันนะครับแต่ถ้าเป็นราชดำเนินก็เป็นแชมป์สภามวยไทยโลก มันไม่ใช่แชมป์เวทีมวยประเทศไทยไม่ใช่แชมป์ลุมพินีไม่ใช่แชมป์ราชดำเนินอย่างเงี้ย
ไม่ราชดำเนินลุมพินีประเทศไทยเนี่ยไม่เคยชิงเลยเหรอ
ไม่เคยครับ
แต่เนี่ยครั้งแรกที่ได้ชิงประเทศไทย
ไม่เคยเลย ครั้งแรกครับ ผมก็เลยตั้งใจมากเป็นพิเศษหน่อย
ร้อยเท่าไหร่นะแชมป์ประเทศไทยอ่ะ
126ครับ
126ประเทศไทย
ครับ
ต้องเอาให้ได้
ผมก็หวังไว้ครับก็ ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
อ่าฮะเอาฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมไฟต์นี้ด้วยครับผม ตั้งใจกับไฟต์นี้มากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีนะครับใครที่อยากลุ้นมวยผมฝากไว้ด้วยนะครับเว็บผมเองนะครับการันตีเรื่องของการเงินล้านเปอร์เซ็นต์ครับก็ทุกบาททุกสตางค์ไม่ต้องห่วงนะครับผมดูแลให้อยากลุ้นสมัครไปเลยครับ @tiger ตอง9นะครับไปที่ Line แอดนะครับค้นหาเพื่อนนะครับใส่แอดไปข้างหน้าแล้วก็ TIGER นะครับเหมือนที่ขึ้นอยู่ด้านข้างๆผมนะครับ @tiger ตอง9หรือว่าสแกน QR code ก็ได้นะครับเว็บดีที่เอกชุมพรเนี่ยการันตีคุณภาพครับ